สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียน Ways of Speaking หรือว่าวิธีการพูด พูดแบบไหนคำแรกนะครับ talk talk ที่แปลว่า พูด ธรรมดาปกติครับ พูดคำต่อไปนะครับ whisper whisper ก็คือกระซิบพูดเบาๆครับคำต่อไป whine whine ก็คือวีนหรือว่าบ่นครับ โอ้ไม่เอานะ ไม่เอาแบบนั้น ขอด้วย จะเรียกว่า whine อย่าวีนอย่าบ่นครับ Don't whine. Stop whining. คำต่อไปนะครับ scream อ่า scream ก็คือกรี๊ดคำที่ 5 chat chat ก็คือการพูดคุยนะครับ หรือว่าการพูดคุยเล่น ๆ เลย chat ก็พูดยาวหลายเรื่อง chatting คำต่อไป shout shout ก็คือตะโกน Hey, how are you? Shout. คำต่อไปนะครับ speak speak ก็คือการพูดคุยเฉยๆ หรือว่าพูด speak และคำสุดท้าย bark หุย bark คืออะไรครับ bark ก็คือการด่าคนอื่น Whoa, quit barking at me. อย่ามาด่าฉัน So there you have it, many ways of speaking. Talk พูด whisper กระซิบ whine วีนบ่น scream กรี๊ด chat พูดคุย shout ตะโกน speak พูดและ bark ด่า Thanks for watching. ขอบคุณและสวัสดีครับ.